ผมก็อยากเรียนสูงๆแต่ก็ไม่ได้มีตังค์มากมายอะไรขนาดนั้น ก็เลยต้อง เก็บตังค์หาเงินเอง ผมสามารถทำงานตอนนี้ผมสามารถเป็นได้หลายช่างครับ ซ่อมรถก็ได้ครับ อ่าทำแอร์ก็ทำได้ครับช่างเชื่อมก็ทำได้ครับ ทาสีเลยครับ อินเทอร์เน็ตก็ ผมทำได้เหมือนกัน สาเหตุที่ผมออกมาทำงานนะครับอ่าคือไม่อยากขอตังค์แม่พ่อแม่ใช้ ก็คือไม่อยากเป็นภาระก็เลยออกมาทำงาน โควิดมาก็แบบงานก็ต้องหยุดทำทำไม่ได้ แล้วทีนี้ขาดรายได้ครับ ก็เลยต้องลำบากเลย ก็เออมาเรียนช่วงแรกๆก็สนุกดีครับเออแบบเออก็ไม่ได้ยากอะไรมากมาย ก็เรียนทักษะ ทฤษฎีต่างๆแล้วก็พอมาช่วงหลังเราไปฝึกปฏิบัติครับ ก็ไปได้ดูแลผู้ป่วยจริงๆแล้วก็มันก็ดูแลได้ครับมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากก็ ผมว่า ใครๆก็ทำได้นะ เมื่อก่อนผมก็เคยอยู่กับผู้สูงอายุมาผมสามารถทำงานแบบนี้ได้อยู่แล้วครับสบายๆครับ การอยู่กับผู้สูงอายุ ก็ไม่ได้แย่นะครับเป็นอยู่เป็นเพื่อนเขาครับ ยังไงเขาเขาไม่เจอญาติเขาอาจจะเหงาใช่ไหมเราไปอยู่เป็นเพื่อนเขาเราก็ทำให้เขาแบบหายเหงาได้ แล้วอาชีพนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับอ่าเราสามารถเติมเต็มตรงนั้นให้เขาได้ แล้วการดูแลผู้ป่วยนี่ก็มีข้อดีหลายๆอย่างนะครับ คือช่วยให้เรา อ่าสงบสติอารมณ์ได้จากคนขี้โมโหก็เป็นคนอารมณ์เย็นขึ้นไม่หัวร้อนง่าย ทำให้พ่อแม่ภูมิใจ ก็ไม่อยากเป็นภาระของพ่อแม่อีกแล้วครับ คืออยากเก็บตังค์ ให้พ่อแม่ใช้ให้พ่อแม่สบายๆครับ